ดูน่ากลัวเลยใช่ไหมคะ <laughs> ไปทำงานแต่เช้ามืดค่ะก็จะมืดอย่างนี้ช่วงนี้ ก็จะพยายามถือโทรศัพท์ให้นิ่งให้มากเลยนะคะ <laughs> นี่คือตอนเช้า ใกล้ๆ6 โมงเช้าที่ต่างประเทศนะคะ ที่สวีเดน ก็งานที่ทำก็ต้องมาแต่เช้าอะค่ะ ถ้าเรามาพร้อม คนทำงานพนักงานที่เขาทำงานที่นี่ก็จะทำความสะอาดยาก ช่วงนี้ตอนเช้าก็จะยังมืดอยู่ค่ะ ถามว่าน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนนช่วงที่เราเดิน ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่ที่สวีเดนนี่คนติดวันละ1,000 กว่าคนนะคะ ก็มีวิธีเดียวที่เรา ต้องป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเอง นี่คือที่ทางเข้าไปทำงานค่ะ
ค่ะนี่เป็นเครื่องสำหรับขับ ทำความสะอาดพื้นนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ แล้วในคลิปต่อๆไปก็จะ บอกว่าเราทำงานที่นี่เราทำอะไรบ้าง
ก็ทำงานที่ท่าเรือนะคะ ตอนนี้เรือที่ไปกอตแลนด์ก็กำลังเข้ามาจอด ที่นี่นะซัม ก็ ลำใหญ่อยู่นะคะ บรรทุก รถไปกลับแต่ละครั้งก็หลายร้อยคันนะคะ นอกจากจะมีเรือไปที่กอตแลนด์แล้วก็มีเรือไปที่โปแลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศ ในโซนยุโรป ก็ขอบคุณที่ รับชมนะคะ แล้วก็เรา